ถ้าเราไปทำบุญแล้วพระหล่อแอบชอบพระบาปไหมบาปค่ะบาปหนาด้วย ตายไปยมบาลจะตัดกีนะคะ พวกเวลาไปวัดแล้วเห็นพระหล่อแล้วแบบ มีความกระเฮี้ยนกระหือรือ อยากได้พระ ตายไปก็แบบยมบาลก็จะปล่อยหนูมากัดกี นะคะ ระวังไว้เลย จะต้องไปอยู่ในนรกขุมที่มีหนูค่ะและยมบาลก็จะปล่อยหนูมากัดกี นะคะอย่าทำ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ถ้ารู้ว่าเป็นคนบาปอย่าเข้าวัด เออฉันเคยคุยกับใครไม่รู้คนหนึ่งนะเป็นดารา ตลกมากเคยคุยกับใครคนหนึ่งไม่รู้เป็นดารานางบอกว่านางไม่ค่อยอยากเข้าวัด เพราะว่านางเข้าวัดแล้วนางไปเจอพระหล่อแล้วนางอดใจไม่ได้ จริงๆเอาแต่ว่ามีคนเป็นเหมือนกันนะมีคนเป็นเหมือนเธอนะ มีจริงๆจำชื่อไม่ได้เคยสัมภาษณ์ดาราคนหนึ่ง แกบอกว่า <laughs> พี่อะไม่เข้าวัดนะแพรรี่ถามว่าอ้าวทำไมราคาทำไมไม่เข้าวัดล่ะ เออ อ๋อไม่เข้าวัดเพราะว่าพี่เวลาพี่เจอพระหล่อๆอ่ะพี่ทำใจไม่ได้ พี่พี่เป็นคนบาปพี่เลย เอาก็ไปวัดที่มีแต่หลวงตาสิเออพระแก่ๆสิ พระวัดแต่วัดไหนมีพระหล่อก็อย่าไป <laughs> เออตลก คิดก็ไม่ได้เหรอคิดก็ได้แหละแต่มันเป็นอกุศลมันเป็นจิตอกุศล มันเป็นจิตอกุศลนะเวลาเราเห็นพระหล่อแล้วเราชอบอ่ะนั่นคืออกุศลเกิดแล้วนะมันเป็นมันไม่ควรมีจิตอกุศล เออ